สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนเช็คภาพเช็คเสียงให้แมงปอหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ แมงปอนะคะอยู่ที่ ลำลูกกาคลองสิบสามวันนี้เรามาที่บ้านของคุณยายวาสนาค่ะ ยายวาสนาเนี่ยเป็นบ้านของเป็นผู้พิการยากไร้นะคะ ที่อีจันมาซ่อมบ้านให้หลังแรกเลย จากโครงการซ่อมบ้านผู้พิการยากไร้เจ็ดหลังนะคะ หลังที่หนึ่ง อ่ะดูภาพไกลๆนี่ค่ะแดดร่มลมตกแล้วนะคะ แล้วก็ทีมช่างเนี่ยก็กำลังจะเก็บงานของเย็นวันนี้แล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ ก็จะส่งมอบบ้านให้ยายแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ยายบ๊ายบายหน่อย ยาย <laughs> อยู่กับยายดีกว่าโบกมือยิ้มสวยๆสิคนนี้นะคะคือยายวาสนาที่เป็นเจ้าของบ้านมาดูงานด้วยตัวเองเลย บ้านยายอยู่ตรงไหน หลังนี้นะคะ บ้านยายวาสนาที่เราซ่อมให้ใหม่นะคะ สวยงาม ไหนยิ้มสวยๆสิคุณยาย ดีใจหรือเปล่า ดีใจค่ะ แล้วก็จะได้ทีวีด้วยก็ดีใจใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันว่าพี่ๆเขาทำอะไรอยู่ เดี๋ยวมานะคะ คุณยาย โอเค เมื่อเช้าคุยกับยายไปเยอะแล้วนะคะ บางครั้งเวลาคุยกันก็ร้องไห้ก็มีนะ เพราะว่าแกดีใจแกได้บ้านหลังใหม่ ตรงนี้นะคะ พี่ๆทีมช่างจากเรือนจำอำเภอธัญบุรีนะคะ เป็น ผู้ต้องขังที่เขาได้ฝึกวิชาชีพช่างมาจากข้างในนะคะ แล้วก็เอาวิชาชีพที่ได้ฝึกเนี่ยนะคะ มาทำประโยชน์ให้กับสังคมที่เห็นนั่งๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือกำลังเชื่อมราวตากผ้า <laughs> เชื่อมราวตากผ้าให้คุณยายนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ลูกเพจค่ะ ตอนนี้แมงปออยู่ที่บ้านของยายวาสนาบ้านหลังที่หนึ่งนะคะ เดินมาตรงนี้จะบอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก แล้วก็ สวยขึ้นมากๆ บ้านดูสะอาดดูดีเป็นสัดเป็นส่วน นะคะ อยากเข้าไปดูข้างใน วันนี้เก็บงานสำหรับ วันสุดท้ายนะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้เนี่ยจะมีการส่งมอบบ้านให้กับยายแล้วนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยทางอีจันนะคะ ร่วมกับสังคมอีจันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำอำเภอธัญบุรี หรือว่าสังคมอีจัน ที่มาร่วมกับเรานะคะพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะนำเฟอร์นิเจอร์ขนเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะทำความสะอาดเรียกว่าคล้ายๆเป็นคล้ายๆการขึ้นบ้านใหม่เลยเนาะเออขนของขนอะไรเข้าไป ตรงนี้นะคะที่เห็นกันอยู่คือพี่ๆทีมช่างนะคะเขากำลัง ทาสีนะคะพ่นสีหลังคาใหม่ให้มันสวยเพราะว่าสีบางจุดมันก็เป็นสนิมมาเนาะหลังคาเป็นสนิม อยากเข้าไปดูข้างในมากแต่ว่าเหมือนปูนจะยังไม่แห้งดีแล้วก็เลยได้ส่องจากข้างนอกเอานะคะแล้วก็ วันนี้ค่ะเราเนี่ยเอากรงแมวมา เอากรงแมวมาเพราะว่าที่บ้านของยายมีแมวหลายตัวเลยนะคะแล้วก็ยาย ดูแลไม่ไหวค่ะแล้วก็เลยเอากรงแมวมาสวัสดีครับ มองหน้าเมื่อกี้กำลังหลับอยู่เลยใช่ไหมยาย บ้านยายมีแมวหลายตัวนะคะแล้วยายก็ดูแลไม่ไหวเราก็เลยเอากรงเนี่ยมาไล่ต้อนแมวแล้วก็วันพรุ่งนี้ค่ะพี่เก๋ชลดานะคะจากมูลนิธิ The Voice เนี่ยก็จะมารับน้องต่อแต่ว่าจะมารับน้องไปตรวจสุขภาพไปฉีดวัคซีนนะคะหลังจากที่ตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนเสร็จก็จะหาบ้านใหม่ให้กับเด็กๆนะคะตอนนี้เด็กๆมีสามตัวค่ะมีสีขาว ตัวนี้เรียกว่าสีอะไรสีสวาดเหรอคะ สีสวาดแล้วก็มีตัวเล็กด้วยตัวเล็กหลับอยู่เลย สีสวาดเหมือนกันจริงๆตัวเล็กมีหลายตัวเนาะยายแต่วันนี้เจอตัวเดียว วันนี้เจอตัวเดียวนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยทางทางมูลนิธิ The Voice น่ะเขาก็จะมารับน้องๆไปฉีดวัคซีนแล้วก็ไป ตรวจสุขภาพ ต่างๆนะคะก่อนที่จะหาบ้านใหม่ให้อยู่เนาะส่วนคนนี้ที่อยู่กับเราก็คือยายวาสนากับพี่ พี่แป๊ด <laughs> ยิ้มสวยเลยเจ้าของบ้านมาคุมงานด้วยตัวเองนะคะ ดีใจเห็นไหมวันนี้แต่งตัวสวยเชียว ไหนยิ้มหวาน bye bye สิพี่แป๊ด bye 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 ลูกเพจอีจันนะคะคนนี้พี่แป๊ดแล้วก็ยายวาสนาเจ้าของบ้านนะคะ มาซ่อมบ้านให้เป็นบ้านหลังแรกเลยเพราะว่ารู้สึกว่าคุณยายเนี่ย มีความต้องการมากที่สุดแล้วนะคะก็คือ บ้านเก่าที่อยู่เนี่ยนะคะมันเป็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านของกาชาดเนาะกาชาดปทุมธานีเนี่ยสร้างไว้ให้คุณยายแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปเนี่ยบ้านมันก็เก่าแล้วมันก็ทรุดโทรมหลังคารั่วบ้างประตูหน้าต่างคือ ไม่มีความปลอดภัยอะค่ะเพราะว่ามันพังไปแล้วแล้วก็ความสะอาดสุขอนามัยต่างๆมัน มันไม่ดีเลยนะคะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะทางเราก็เลย มาสำรวจบ้านนะคะก็มาเจอบ้านหลังเนี้ยบ้านของคุณยายวาสนานะคะแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะซ่อมบ้านให้กับยายนะคะยายวาสนาเนี่ยเป็นผู้พิการทางสติปัญญาค่ะ อายุหกสิบห้าปีแล้วนะคะเป็นผู้พิการทางสติปัญญาแล้วก็พี่แป๊ดเมื่อกี้ลูกสาวก็เป็นผู้พิการทางสติปัญญาเหมือนกัน จริงๆยายมีลูกชายอีกคนนึงแต่ว่าตั้งแต่มาเนี่ยยังยังไม่เคยเจอลูกชายของยายเลยเพราะว่า แกเดินไปนู่นไปนี่ไม่ค่อยกลับมาบ้านค่ะ ก็ทั้งสามคนเป็นผู้พิการทางสติปัญญาทั้งบ้านเลยแล้วก็ไม่มีรายได้นะคะด้วยด้วยอาการป่วยของแกอย่างนี้เนาะแกก็ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้เงินที่แกได้เนี่ยก็จะได้มาจากเงินสวัสดิการจากรัฐนะคะเป็นเงินผู้สูงอายุกับเงินผู้พิการ แค่นั้นเลยเดือนละ สามพันแปดร้อย บาทแกก็ดูแลบริหารเงินเองไม่ได้เหมือนกันนะคะแกก็อสมนะคะญาติบ้านข้างๆไม่ใช่ญาติสิบ้านข้างๆที่อยู่ติดกันเนี่ยไม่ได้เป็นญาติกันด้วยนะคะแต่ว่าเขาก็เข้ามาช่วยดูแลมาแบบ เอาเงินส่วนนี้ สามพันแปดร้อย บาทเนี่ยพอได้มาก็จะเอาไปฝากไว้ที่ร้านค้าในชุมชนแล้วยายก็จะเดินไปรับอาหารเองที่ร้านค้านะคะ สามพันแปดร้อย บาทต่อสามคนเนี่ยยังไงก็ไม่พอแต่ร้านค้าเขาก็ทำบุญให้ในทุกๆเดือนเนาะยายอยากได้ก็ให้ เป็นไงบ้างจ๊ะเข้าไปได้ไหมอ่ะพี่ฟาง จริงเหรอ ขอเข้าไปดู พี่หนูขอโทษนะคะ อันนี้เป็นภายในบ้านนะคะพี่ต้องหนูเข้าไปได้ไหม ขอบคุณค่ะ ภายในบ้านนะคะโอ้โห สวยเลยทำฝ้าให้ใหม่นะคะตรงนี้ฝ้าเป็นฝ้าใหม่ประตูหน้าต่างก็ซ่อมให้เรียบร้อยบางจุดเปลี่ยนใหม่ด้วยแล้วก็ใส่มุ้งลวดให้แล้วนะเวลาแบบตอนกลางคืนเนี่ยยุงมันเยอะ ใส่มุ้งลวดให้แล้วระบบไฟฟ้าเดินไฟให้ใหม่แล้วนะคะตรงนี้นี่เดินไฟให้ใหม่ ทาสีบ้านให้ใหม่แล้วด้วยนี่ค่ะ ห้องนอนก่อนหน้านี้ห้องนอนก็คือ สภาพแบบ ยายยังไม่นอนเลยอะตอนนี้ก็ทำห้องใหม่อันนี้ยังมีของที่ต้องใช้อยู่เนาะห้องนอนก็ทำฝ้าใหม่ทำไฟให้ใหม่นะคะเปลี่ยนทุกอย่างประตูหน้าต่างแล้วก็ห้องน้ำ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยจริงๆห้องน้ำยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะมีการติดตั้ง พวกสุขภัณฑ์นะคะฝักบัวต่างๆแล้วก็เปลี่ยนโถส้วมให้ ถ้าล้างมาคงสวยกว่านี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตภาพให้ได้ดูกันเนาะนี่คือบ้านของคุณยายแล้วก็วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ตรงมุมนี้ก็จะมีทีวีมีตู้วางของอยู่ตรงนี้นะคะเราจะเอามาให้พรุ่งนี้เช้าแล้วก็จะมีโซฟาหนึ่งตัวให้คุณยายนั่งเล่นตรงนี้นะคะมีโต๊ะ ตัวเล็กๆเอาไว้นั่งกินข้าวเนาะแล้วก็ในห้องนอนเนี่ยมีเตียงเตียงเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเตียงเราเชื่อมให้นะคะเป็นช่างจากเรือนจำอำเภอธัญบุรีเชื่อมเตียงให้ใหม่ก็ในห้องนอนก็จะมีเตียงแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะอันนี้เป็นคร่าวๆนะเรียกว่าตอนนี้เสร็จไปเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ละนะคะ ข้างหลังเนี่ยเป็น เราเทพื้นเทพื้นให้ใหม่ด้วยตรงนี้นะคะข้างหลัง เทพื้นให้ใหม่เพราะว่าอยากให้มันดูสะอาดสะอ้านมากขึ้น แล้วก็คุยกับยายแล้วว่าต่อไปห้ามทิ้งขยะตรงนี้นะคุณยาย บ้านยายวาสนานะคะ เดี๋ยวหาดูรูปก่อนไม่รู้ว่ารูปก่อนหน้านี้อ่ะพื้นที่ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ เปิดรูปในโทรศัพท์ให้ดูนี่เมื่อก่อนตรงหลังบ้านคุณยายเป็นกองขยะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเราเข้ามาปรับปรุง ไปแล้วนะคะแล้วก็บ้านคุณยายก่อนที่จะซ่อมเนี่ย เป็นแบบนี้ นี่ค่ะอันนี้ภาพก่อนที่เราจะซ่อมนะ นี่สภาพข้างในมุมเดียวกันเลย มองไม่เห็นมองไม่เห็น ประมาณนี้อะค่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวเราจะอัปเดตนะคะภาพ before after ให้ดูในเพจอีจันแล้วกันนะคะลูกเพจขาโอ้ยวันนี้มุมท้องฟ้าบ้านคุณยายสวยจังเลย <laughs> นะคะใช้เวลาก่อสร้างใช้เวลาซ่อมแซมทั้งหมดเจ็ดวันค่ะเพราะว่าเราเริ่มลงหน้างานวันแรกเนี่ยคือวันพุธที่แล้วนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ย เกือบจะเสร็จเรียกว่าเสร็จแล้วก็ได้ที่ ขอโทษค่ะพี่ โอเคเรียกว่าเกือบจะเสร็จเลยก็ได้นะคะแล้วก็มีทีมช่างเนี่ยลงหน้างานทุกวันวันละสิบคนแต่วันนี้โค้งสุดท้ายทีมช่างนะคะเรือนจำอำเภอธัญบุรีส่งช่างมาเลยยี่สิบคน เป็นไงล่ะ ต้องช่วยกันต้องช่วยกันนะคะก็บ้านของยายวาสนาหลังนี้นะคะเป็นแรงน้ำใจจากสังคมอีจันทุกๆท่านเลยที่ช่วยนะคะพัฒนาต่อคุณภาพชีวิตของผู้พิการแล้วก็ผู้ยากไร้คนหนึ่งเนี่ยให้มีบ้านดีๆอยู่ได้มีที่อยู่อาศัยดีๆอย่างน้อยในช่วงนี้ถ้าฝนตกบ้านยายก็ไม่หลังคารั่วแล้วนะคะลูกเพจขาเมื่อก่อนเนี่ยโหถ้าฝนตกนี่ ต้องแบบกรองน้ำกันใหญ่เลยยายก็คงแบบ นอนหลบฝนอะ อย่างน้อยๆก็มีที่คุ้มฝนคุ้มแดดคุ้มฝนบ้านก็ปลอดภัยนะคะล็อก อย่างแน่นหนา แล้วก็ทางเดินตรงนี้อะค่ะตอนที่เรามามันก็พังเป็นรูอันตรายมากแล้วก็ตอนนี้ซ่อมใหม่เรียบร้อยเดี๋ยวจะมีไฟโซลาร์เซลล์มาติดให้ด้วยนะคะทั้งหมดนี้เป็นน้ำใจจากสังคมอีจันทุกๆคนเลยนะคะที่มาร่วมซ่อมบ้านให้กับคุณยายวาสนา เห็นแล้วชื่นใจบ้านน่ารักเนาะเป็นแบบ หลังเล็กๆหลังอยู่ด้วยกันสองคนสามคนนะคะยายลูกสาวแล้วก็ลูกชายแต่ลูกชายเนี่ยไม่ค่อยมา แกเดินไปเรื่อยนะคะไปนู่นไปนี่ ยายแกดีใจนะเวลาแบบเห็นว่า มีช่างมาหน้าบ้านแกก็มาดูบ้านตัวเองตลอดนะคะแกก็ดีใจดีใจ นี่ค่ะพี่โต้งเมื่อวานเห็นว่าโดนคุมกำเนิดวันนี้หนูจะให้พี่โต้งได้เกิดแล้ว
เมื่อวานโดนเบอร์หน้างงเลยโอ้โหใคร
มันไปยืนเลยนะมันไม่ได้ถ่ายเลยนะแอบอย่างเดียววันเนี้ย
เออ
จริงเหรอ
เออ
เออ
ไม่ได้เบอร์หน้าเมื่อวานเขาปิดหน้าตัว
เออ เออ
หน้าเอง
เอง
เขาไปได้อย่างเงี้ยแล้วก็ไปลงโห
พี่โต้งนะคะเป็นหัวหน้าช่างแล้วก็
บอกดีๆก็ได้
เรียกว่าเป็นคน ดำเนินงานทุกๆอย่างในเรื่องของการก่อสร้างเลยพี่โต้งวันนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าให้นับ
เก้าสิบห้าแล้วจ้า
ว้ายเก้าสิบห้าเลยเหรอ
เหลือห้องน้ำนิดเดียว
ใช่ห้องน้ำเมื่อกี้เข้าไปเหลือแค่ใส่สุขภัณฑ์เนาะ
ส่งแล้ว อ่า
นิดหนึ่งแล้วก็หน้าบ้านตรงนี้เสร็จแล้วทาสี เขาเรียกว่าทาสีหลังคาใหม่มันน่ารักนะพี่โต้ง
อืม
นะคะคนที่คุมงานตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่วันที่มาสำรวจบ้านเลยดีกว่าไม่ใช่ตั้งแต่วันแรก
เมื่อกี้ ยืนเสร็จหลังสองวันไหนดี วันจันทร์
<laughs> หลังสองเดี๋ยวจะเริ่มวันจันทร์เลย
ให้เออเดี๋ยวให้พี่เขาพักสักวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังสองเดี๋ยวตู้บอกว่าเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วกำลังจะเริ่มแล้ว
เริ่มเลย หลังที่สองเนี่ยก็อยู่ที่
เราสองเรื่องวันจันทร์ดีกว่า
วันหลังสองเริ่มวันจันทร์
อ่าให้ลูกน้องพักวันหนึ่ง
จริงเหรอ น่ารักจังเลย
ลูกกันนี่หว่า
น่ารักจังเลยไอ้เหมียวกินนมแม่แมวตัวนี้เป็นแมวของยายวาสนานะคะไม่ใช่แมวตัวนี้แมวทั้งสามตัวเลย จะเรียกว่าเป็นแมวของยายได้ไหมเรียกว่าเป็นแมวจรที่มันมาอยู่บ้านยายดีกว่าแล้วมันไม่ไปไหนยายก็เลยเลี้ยงไว้แต่ว่าด้วยกำลังที่มีของคุณยายอะค่ะก็คงดูแลได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะแล้วก็สุขอนามัยต่างๆเรื่องกลิ่นเรื่องอาหารการกินของแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีปัญหายายก็ดูแลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทางเราก็เลยเสนอไปบอกยายว่ายาย แมวพวกเนี้ยเอาให้คนอื่นไปดูแลต่อได้ไหมคนที่เขาพร้อมกว่านี้คนที่เขาแบบมีทุนทรัพย์หรือว่ามีอะไรเงี้ยค่ะยายก็บอกว่า เอาไปเอาให้ได้เพราะว่าเพราะว่ายายก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงไว้แต่มันมาอยู่เองอะไรเงี้ยมีหลายตัวนะลูกเพจแล้วก็เราก็ได้รับ น้ำใจนะคะจาก พี่เก๋ชลดาเนาะ มูลนิธิ The Voice นะคะก็อาสาที่จะพาน้องแมวเนี่ยไปรักษาไปตรวจสุขภาพไปฉีดวัคซีนนะคะแล้วหลังจากนั้นทาง The Voice เนี่ยเขาก็จะหาบ้านให้กับน้องแมวอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวจริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้ลูกเพจแต่ว่า เอ่อมันเตลิดไปแล้วตอนแรกยายอ่ะล่ามล่ามคอมันไว้บางตัวแบบ มีตัวมีตัวหนึ่งที่คอมันเป็นรอย เขาเรียกอะไรอ่ะรอยปลอกคออ่ะ ที่แบบใส่ตั้งแต่เด็กจนโตคอคอดเข้าไปเลยนะคะก็ เราก็ปล่อยออกมาแล้วตอนนี้ก็เตลิด ไปแล้วแต่ถ้าแต่ถ้าน้องกลับมาก็จะจับไว้นะคะเอาไว้ให้คนที่พร้อมดูแลเขาได้ไปดูแลต่อไม่รู้ว่าในในเนี่ยในมุมพวกนี้จะมี แมวอยู่หรือเปล่ามีแมวมีแมวตัวเล็กๆหลายตัวเลยเท่าที่เห็นนะแล้วก็แมวใหญ่จริงๆมีสีดำกับสีส้มด้วยแต่วันนี้น่าจะไม่ได้กลับมาที่นี่ นี่ค่ะบรรยากาศล่าสุด มาพี่ฟาง พี่ฟางวันนี้เราไปซื้ออะไรมาเข้าบ้านบ้างนะ
ซื้อตู้เสื้อผ้า ซื้ออะไรอีก ตู้กับข้าว
ตู้กับข้าว
แล้วก็เตาแก๊ส
อ่างล้างหน้าเตาแก๊ส
อ่างล้างหน้าเตาแก๊ส ก็เยอะอยู่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะขนของทั้งหมดเข้ามาจริงๆของของของใช้ต่างๆเราจะขนมาพรุ่งนี้นะคะพวก อของใช้จำเป็นข้าวสารอาหารแห้งด้วยแล้วก็ของตกแต่งบ้านต่างๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้ามาตกแต่งบ้านยายกันแล้วนะทุกคนเพราะว่าเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยไปได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละถือว่าเยอะมากๆหลังแรกจะส่งมอบวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็หลังที่สองเนี่ยจะเริ่มสร้างเริ่มซ่อมกันในวันจันทร์นี้เลยนะคะ ไปนะคะอย่างต่อเนื่องรวดเร็ว นี่ค่ะ ตัวดำๆหายไปไหนนั่นแหละค่ะกำลังตามหาตัวดำๆอยู่เหมือนกันคือน้องไปแล้วอ่ะ แต่ตอนตอนนี้ที่เจออุ้ย
เอ้า
นอนทับลูก <laughs> ตายโอ้ยเกือบ ตอนนี้ที่เจอมีสามตัวค่ะมีตัวเล็กหนึ่งตัวแล้วก็สีสว่างสีขาว มีตัวดำกับตัวส้มตามหาอยู่เพราะว่าบางวันน่ะเขาก็ไปแล้วเขาก็ไม่กลับมาบางวันเขาก็กลับมา หวังว่าเขาจะกลับมาค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเห็นเราต้องใส่กรงไว้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ทาง The Voice นะเขาจะมารับน้องไปตรวจสุขภาพ นะคะ เป็นไงพี่ฟางเห็น before after
เหลือเชื่อนะว่าแป๊บเดียวมันจะได้ขนาดนี้
ดี เหลือเชื่อเนาะ จริง
แล้วเป็นมินิมอลไปเลย
น่ารักไปเลยบ้าง
ไม่แล้วจากภาพที่แบบวันแรกไม่ได้มาแต่เห็นรูปไง โคตรเขอะเลยอะ
เขอะมาก
เขอะแบบโอ้โห แล้วแบบเมื่อกี้พอได้เข้าไปตั้งแต่มาสองสามวันไม่ได้เข้าเนาะวันนี้เลยได้เข้าไปสว่าง สว่างแบบสะอาดแล้วแบบสงบ <laughs>
<laughs> เมื่อกี้เข้าไปในบ้านแล้วแต่ตอนนี้น่าจะเข้าไม่ได้แล้วเพราะพี่เขาขัดละ
เพราะว่าขัดแล้ว
ใช่ ขัดแล้วนะคะ สวัสดีลูกเพจที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะตอนนี้อยู่ที่บ้านหลังที่หนึ่งของคุณยายวาสนาค่ะลูกเพจค่ะเป็นบ้านในโครงการซ่อมบ้านเจ็ดหลังให้ผู้พิการยากไร้ของอีจันร่วมกับเรือนจำอำเภอธัญบุรีแล้วก็สังคมอีจันทุกๆท่านนะคะอันนี้บ้านหลังแรก กับระยะเวลาการซ่อมทั้งหมดเจ็ดวันนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ข้างในบ้านเนี่ยเสร็จไปเกือบหมดละเหลือติดตั้งสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาเข้ามาลงเท่านั้นเองตรงนี้นะคะรอบบ้านก็เทคอนกรีตทุกอย่าง เรียบร้อยนะคะ แล้วก็โซนนี้ที่เห็นไฟปิ๊บๆเมื่อกี้ ก็คือพี่เขากำลังเชื่อมราวตากผ้าให้คุณยายจริงๆเราเชื่อมเตียงแล้วก็เชื่อมพวกซิงค์ล้างจานไว้ด้วย นะคะ ทำทั้งทีก็ให้คุณยายแบบพร้อมอยู่ได้มีที่อยู่เลย เข้าไปไม่ได้แต่ว่าเมื่อกี้เข้าไปแล้วนะ ไปดูมุมจากหน้าบ้านมุมจากหน้าบ้านสวยมาก แล้วจะบอกว่าท้องฟ้าบ้านยายอะสวยสวยทำไมก็ไม่รู้ มุมหน้าบ้านมันดูแบบ เป็นบ้านหลังที่น่ารักมากๆเลยลูกเพจทุกคนค่ะ ดูสิ
อันนี้ก็ทำใหม่
นี่ อันนี้ก็ทำใหม่ทางเดินทำใหม่ตอนแรกตอนแรกแค่แบบ กะจะซ่อมให้มันเชื่อมกันแล้วเดินง่ายขึ้นเฉยๆ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละทำให้ดีไปเลยก็ปูทางเดินให้ใหม่ไปเลยนะคะคอนกรีตตรงนี้ นี่คือบ้านโดยรวม ก่อนหน้านี้คือเขรอะจริงนะแบบที่พี่ฟางบอกเลยแล้วก็ดูเก่าดูทรุดโทรมด้วยนะคะ
ขยะข้างบ้านหลั่งบ้าน
ใช
หน้าบ้านมีหมด
ขยะ ขยะมีทุกที่แต่ว่าเคลียร์ออกไปแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้ เมื่อวานคือคืนวันก่อนมันฝนตกตอนแรกตรงหน้าบ้านเราไม่ได้จะถมหรือว่าจะถางอะไรนะคะแต่ว่าฝนตกแล้วน้ำมัน มันเอ่อขึ้นไปตรงหน้าบ้านยายเราก็เลยต้องแก้ปัญหานะคะโดยการแบบ เอาดินมาลงแล้วก็เอาหินคลุกมาลงนะคะ ก็เรียกว่าบิ๊กคลีนนิ่งกันรอบใหญ่อีกรอบหนึ่งเลยเมื่อวานอะ มีหินคลุกมีดินมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ
จริงๆเดินแทบไม่ได้หน้าบ้าน
<laughs> เมื่อวานอะมีแต่น้ำอะ
อืม
แล้ววันนี้ก็เพิ่มกำลังทีมช่างอีกยี่สิบเอ้ยไม่ใช่จากปกติมาวันละสิบคนวันนี้มายี่สิบคนนะคะให้งานมันสำเร็จลุล่วงไปได้ไวๆแล้ววันนี้ปอกับพี่ฟางก็ไปซื้อของเข้าบ้านให้ยายแล้วด้วย ตู้กับข้าวเออตู้เสื้อผ้าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้คาดว่าพรุ่งนี้พอเราเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าไปเนี่ย นะคะ แล้วก็ตกแต่งบ้านมันน่าจะน่ารักมากๆด้วย อนุโมทนาบุญกับเพจอีจันมากๆค่ะอนุโมทนาบุญกับลูกเพจอีจันทุกท่านเช่นกันนะคะก็ บ้านหลังนี้นะคะก็เป็นน้ำใจจากสังคมอีจัน นะคะ พี่ๆทีมช่างอาจจะต้อง ถ่ายจากข้างหลัง นิดนึง เรียบร้อย อยากพาเข้าไปในบ้านอีกรอบนึงแต่ว่าเข้าไม่ได้แล้วต้องรอพรุ่งนี้นะคะรอให้มันแห้ง โอเคค่ะ ลูกเพจค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับลูกเพจแล้วก็สังคมอีจันทุกคนนะคะ ที่ช่วยให้บ้านหลังนี้มันสวยงามและก็น่ารักขึ้นมากว่าเดิมมากๆนะคะ รวมถึงพี่ๆทีมช่างจากเรือนจำอำเภอธัญบุรีด้วยนะคะ นี่เป็นฝ่ายสนับสนุนแรงนะคะ ส่วนเราเป็นสะพานบุญนะคะ ก็เดี๋ยวอัปเดตนะคะ ภาพก่อนและหลังการซ่อมแซมนะคะ ของบ้านยายวาสนาเนี่ย ไม่สั่งรถปูนสักคันหรอผมขับรถปูนอยู่ อันนี้เพิ่งจะบ้านหลังแรกเอง
บริจาคเหรอคะ
เดี๋ยวมีอีกตั้งหกหลังนะคะ
บริจาคเหรอพี่
<laughs> ร่วมบุญอ่ะ โอเคค่ะ ลูกเพจค่ะ เดี๋ยวเรื่อง before after ภาพก่อนภาพหลังการทำงานต่างๆนะคะ ที่สังคมอีจันร่วมด้วยช่วยกันมาซ่อมแซมบ้านให้ยายเนี่ย เดี๋ยวเราจะอัพลงให้ได้เห็นกันเป็น ให้ได้เห็นถึงการทำงานของเรานะคะ ที่หน้าเพจอีจันยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณสังคมอีจันทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ทีมงานเนี่ยกำลังเก็บงานละนะคะ เพราะว่าถึงเวลาที่ต้องกลับแล้ว เดี๋ยวปอขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนนะคะ แล้วก็เราติดตามกัน ที่เพจอีจันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ